ให้ฟังนะคะว่าการเกิดฝนเกิดได้อย่างไรนะคะ ผู้ปกครองอาจจะลองถามเด็กๆ หลังจากที่แสดงจบแล้วก็ได้นะคะ ให้เด็กๆไปเล่าให้ฟังว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ
ตอนนี้อดใจรอสักครู่หนึ่งนะคะ นักแสดงของเรากำลังหาจุดกันอยู่ค่ะ เพราะว่าการแสดงชุดนี้เด็กๆของเราจะเต้นรวมกันเลย ขณะทำการแสดงนะคะ อาจจะมีงอแงบ้างค่ะ ไม่อยากทำบ้างแต่ทุกคนก็ตั้งใจมากๆเลยค่ะครูก้อย
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้คิดว่านักแสดงของเราพร้อมแล้วค่ะครูพร
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้นักแสดงของเราพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วโอ้โห เสียงดังชัดเจนมากๆเลยนะคะ ถ้าตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ เราไปรับชมความน่ารักสดใสจากเด็กๆอนุบาล1ผ่านละครชุดมหัศจรรย์แห่งสายฝนค่ะ
ทุกคนรู้ไหมคะว่าฝนนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ไม่รู้สิเราก็เห็นฝนตกในช่วงฤดูฝนบ่อยๆนะ แต่เราว่าฝนตกมาจากเครื่องบินหรือเปล่า ไม่ใช่ นั่นคือการทำฝนเทียม เอ๊ะ แล้วฝนเกิดขึ้นมาได้ยังไงล่ะ เรารู้นะ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง ถ้าอย่างนั้นเรามาเล่าเรื่องวัฏจักรการเกิดฝนให้ทุกๆคนได้รับชมและรับฟังกันดีกว่า พวกเราคือพระอาทิตย์ที่มาในตอนเช้าตรู่คอยส่องแสงสว่างให้ความอบอุ่น พระอาทิตย์มาแล้วจ้า
โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป หลบหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแด แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู
ยิ้มมายิ้มใหญ่ และพวกเรายังส่องแสงลงไปในทะเลและแม่น้ำทำให้เกิดความร้อนกลายเป็นไอน้ำ เอ๊ะแล้วไอน้ำจะลอยขึ้นไปที่ไหนล่ะ ไม่รู้สิเอาไปถามแม่น้ำกันดีกว่า สวัสดีพวกเราคือไอน้ำที่พระอาทิตย์ส่องแสงไปที่แม่น้ำทำให้น้ำระเหยกลายเป็นไอน้ำขึ้นสู่ท้องฟ้าและลอยขึ้นไป บนชั้นบรรยากาศสุดสูงพอพวกเราขึ้นมาถึงข้างบนเราก็เกาะกลุ่มกอดกันไว้แน่นๆเหมือนเพลงไอน้ำนี่ไง
ไอน้ำไอน้ำไอน้ำกว่าจะเป็นละอองไอน้ำกว่าจะลอยขึ้นไป ลอยไปบนฟากฟ้า บนนภากว้างใหญ่ เธอจะลอยไปไหน แล้วใครพาเธอขึ้นมา
ดวงอาทิตย์ส่องแสงร้อนจ้าให้ท้องทาราร้อนอกร้อนใจ
จนต้องระเหยเป็นไอ ไอน้ำลอยไป วิ่งเล่นเฮฮา
ว้าวนั่นอะไร ใช่ก้อนเมฆที่เป็นเพื่อนของเราใช่ไหม ใช่แล้วพวกเราคือก้อนเมฆ
ฉันคือ เมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นแม่ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
เมื่อไอน้ำลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า ก็จะไปรวมกลุ่มกับก้อนเมฆทำให้พวกเรามีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และข้างบนนี้มีอากาศหนาวเย็น เมื่อพวกเราเจอกับความเย็นก็จะกลั่นเป็นเม็ดฝน แต่ก่อนที่ฝนจะตกจะมีสัญญาณหรือเสียงเตือนเราด้วยนะ พวกเราได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงฟ้าร้องไงล่ะ แล้วก็มีฟ้าแลบด้วยนะ
เมฆฝนเมฆฝนเมฆฝนลอยมา ฟ้าร้องฟ้าแลบ กันใหญ่ ก้อนเมฆไกลกันทันใด ฟ้าร้องฟ้าแลบ แปลบแปลบคลื่นคลื่น มีเมฆก็ต้องมีฝน มีฝนก็ได้ยินเสียงฟ้าเห็นแสงแปลบแปลบนำมาแล้วเสียงฟ้าก็ดังคลื่นคลื่น เมฆฝนเมฆฝนเมฆฝนลอยมา ฟ้าร้องฟ้าแลบ กันใหญ่ ก้อนเมฆไกล กันทันใด ฟ้าร้องฟ้าแลบ แปรบแปรบครื้นครื้น
อุ๊ยอะไรตกลงมาน่ะ ตอนนี้ฝนตกเยอะมากเลย ทุกคนมาหลบฝนกันเร็ว ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกต้องคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก ตอนนี้ทุกคนก็ได้รู้แล้ว ใช่ไหมคะว่าวัฏจักรการเกิดฝนเกิดจากพระอาทิตย์ส่องแสงไปยังที่แม่น้ำเช่นทะเลและมหาสมุทรทำให้น้ำระเหยกลายเป็นไอน้ำขึ้นสู่ท้องฟ้า จากนั้นรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ เมื่อก้อนเมฆกระทบกับความเย็นจึงกลั่นตัวลงมาเป็นฝนนั่นเอง เวลาฝนตกทุกคนอย่าลืมกางร่มหรือสวมเสื้อกันฝนด้วยนะคะ และอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองกันด้วยนะคะ วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
โอ้โห ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้เด็กๆ ของเราด้วยค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆ เลยนะคะ จบแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เด็กๆ ทุกคนแสดงเสร็จแล้ว พนมมือไว้ที่อกค่ะ จะขอบคุณท่านผู้ชมก่อนค่ะ พนมมือที่อก ก้มศีรษะลงเล็กน้อยค่ะ เงยหน้าขึ้นนะคะ พร้อมกล่าวคำว่า ขอบพระคุณค่ะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ คุณครูจัดแถวเด็กๆ ค่ะ ชิดแถวนะคะ ค่อยๆ เดินลงเวทีเลยค่ะ